ครับ สวัสดีครับ เอาวันนี้เราก็ เข้ามานะครับผม เข้ามาในโทหนึ่งนะครับ เข้ามาช่างสิงห์ได้มาทำงานหรือเปล่า สงสัยจะมานะ โอ้ ยาย ยายไปดูผักแล้ว โอ้ เห็นแต่รถเสียเพชร เห็นรถเสียเพชรมาอยู่ สงสัยช่างสิงห์มาแน่นอนวันนี้ วันนี้เหลาไม่อยู่ครับ เหลา เราเขาไปยกปูน ไปยกปูน โอ้ รถเสียเพชร เสียเพชรมานานยังนี่ แปลว่ามานานแล้ว โอ้ ช่างสิงห์มาครับ โอ้ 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 ช่างสิงห์มา พ่นสีเกาะเหล็ก ช่างสิงห์มาพ่นสีเกาะเหล็กครับ แปลว่าเพิ่งมาตอนบ่ายแล้วนี่ เพิ่งมาพ่นสีเกาะเหล็กได้นี่ ช่างสิงห์นี่ โอ้ ไม่ปิดเลย ไม่ปิดกระดาษไม่ปิดอะไรเลยพ่นงี้เลยวะ โอ้ โอ้ แปลว่าเพิ่งแต่มา
ฮะ
มาตอนบ่ายใช่ไหม
ไม่ผมมาแต่เช้าแล้ว
มาแต่เช้ายังไม่ได้โป้
อ้าว ไปก่อนแล้วเนาะ
โอ้ และเสียเพชรเด้ เสียเพชรมาตอนไหน มาแต่เช้า โอ้ ไม่ปิดกระจกไม่ปิดอะไรเลย
ไม่มี ไม่มีกระดาษ
พ่นเลย
ก็เลย กระดาษกาวไม่มีเนาะ
โอ้โห มาแต่เช้ามาทำอะไร
ทำแค่นี้
มาขัดสนิม ขัดสนิมก็ก็ขัดแล้วเด้
แบบนี้แต่ว่าไม่ทั่วเนาะ
นาน ดู ดู เอากระดาษมาปิดให้หน่อยก็ได้ โอ้
ของไม่มี
โอ้ย
ขอมา
โอ้ดูดิครับ โอ้เสียเพชรมาแต่เช้า
มาเกาะ
มาแต่เช้าเลย
เกาะติดสถานการณ์
โอ้ย มานี่ยอดวิวขึ้นก็มา วันนี้มาแต่เช้าเลย กินข้าวเที่ยงยังนี่
กินมาอย่างหนูผมมาเพิ่งเพิ่งมาเองมาได้ตอนก่อนเที่ยงนิดนึง
มาก่อนเที่ยง คิดว่ามาแต่เช้า
ไม่ไม่
ถ้ามาแต่เช้ามาแต่เช้า มาแต่เช้าได้แค่นี้นะช่างสิงห์ เฮ้เดี๋ยวเดินตรวจงานก่อนดิ โอ้มาแต่เช้าได้แค่นี้ ฮะ โอ้ยไม่ไหวไม่ไหว ใจแล้วได้มาแต่เช้าได้แค่นี้ นี่เด้ เนี่ย
ไหนเนี่ย
นั่นแหละ
คนอยู่บ่
พ่นแล้วเนาะเขาขัดแล้วเนาะ อ่านไม่ปิดเลยเดี๋ยวทำไปทำมาก็จะให้เจ้าทำเบิดทั้งคันได้ล่ะ เออ
อันนี้ให้ทำโลดแล้ว
<laughs> ทำไปทำมาเดี๋ยวได้พ่นหมดทั้งคันเลยคอยดูเด้อ แล้วกระจกก็จะทำไงล่ะ
เดี๋ยวเอาชิ้นเนื้อเช็ดเอาได้
อืมไม่เห็นได้เช็ดเลยทุกคันแล้ว ก็พูดแต่อย่างนี้แหละ มันสิบล้อก็เหมือนกันไม่เห็นได้เช็ดเลย
ของมันมีของมันขาด
<laughs>
ของขาดก็ต้องไปตามสภาพนะ
โอ้ย
ของของขาดแล้วก็ไปตามสภาพ
ก็พูดว่าขอให้ฝนมันตกเถอะ ช่างสิงห์จะได้ไม่ต้องกรีดยาง
<laughs>
<laughs> จะได้รีบมาพ่นสีรีบมาโป๊สี
มันต้องทำหลายอย่างครับ
อืม
ถ้าทำอย่างเดียวรอแต่งานสี ลูกเมียไม่มีกิน
โอ้ยผม โตแล้วหากินเอง
<laughs> เลยรับอย่าง ไม่มีงานเด้อถ้ามีงานประจำใช่อยู่ มันยังไม่มี ไม่มีใครช่วยเราได้นอกจากตัวเราเอง
ใช่ โตแล้วก็หากินเองเลยเนาะ
เราก็เลยต้องรับ
อืม
อันนี้พริกแห้งเรา
ฮะ
อันนี้พริกแห้งเราสีสีก่อนเหล็กมันมันหมดมันบางก็เลยเอาสีพื้นครับ มันจะได้หนาเวลาขัดสีโป๊
ทำไงก็ทำไปเถอะ
ของหายไหม
<laughs>
อย่างนี้แหละ
โป๊ก็ไม่ต้องโป๊เยอะหรอก
ครับรีบบางๆรีบเก็บรอย่เฉยๆ
นั่นแหละโป๊แค แค่เก็บเก็บไปนั่นน่ะ
ครับ
เก็บหลุมอ่ะเนาะหลุมอ่ะ
แน่นอน แล้วให้เก็บกระดาษนี่ดู
แล้วอันนั่นดิมันเข้ารูปเข้าทรงมันยังอ่ะทำไมไม่แต่ง
อะไรเนี่ย
นั่นแหละ นู่นดิ
ไม่ ไม่มีหัวหน้าเราหรอก
อ๋อ เราก็ เคาะแต่งที่จะอะไรก็เหลาอย่างเดียวที่ไหนล่ะ
แกแกให้ผมทำตัวนี้ก่อน
นั่นแหละ
ให้ทำคนละอย่างหัวหน้าเราก็ทำตัวนั้นไปผมก็ทำตัวนี้
เออ เออ
พอผมเคาะประตูเสร็จแล้ว
เออ
แกเลยว่าไม่ต้องไปยุ่งให้หัวหน้าเราจัดการ
โอ้ย
ไหนโทรมาอีก
เอาเอา เร็ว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  ยางที่ไปกรีดอะเขาไปลักหมดแล้ว <laughs>
ไปแกะแล้วนี่แหละเมื่อวานเนี่ยไปแกะมากลัวว่าเขากลัวเขารักนี่แหละ
เออ
ตายาหรือบอกให้
อืม
ฮัลโหล โอ้ยเนาะ แม่ตีแม่เลยตีแม่เลย
โอ้ย
เอาแค่นี้แหละพวกคนสีอยู่
<laughs>
โอ้ย แต่โทรศัพท์เป็นมันโทรเล่นเลยลูกไส้
โอ้ยโทรเลยเนาะ
แม่ทำหนูอีกแล้วโทรมาบอก
<laughs>
ลูกชายมันก็นี่ลูกมันก็น่ารักที่แบบนั้นเลยเนาะ
เออ อ่ะโอ้ตาย
ฮอดไหนนะบุญ
คิดว่าแต่เขาขโมยลักขี้ยางหมดแล้ว
ใช่มันโทรมาฟ้องพอมัน
เออ โอ้ยอ่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ